เสียชีวิต เสียชีวิต การแจ้งเตือน จากฐานที่ยี่สิบ แจ้งเตือนไปหน่วยทุกฐาน เสียชีวิตแล้วตอนนี้ ท่านเจ้าแห่งนักรบคนปัจจุบัน เสียชีวิต โดน อิมารุ โยมะ จัดการ โดยยากเย็น ต่อสู้อย่างนักรบที่กล้าหาญ สามารถช่วยแม่ของเขาไว้ได้ แต่ ห้าชั่วโมง ก่อนหน้านี้แม่เจ้า แป๊บนึงนี่แม่ง ลูกไม่ต้องห่วงแม่แม่สู้ได้เอง จ้ะ ฮึบเออไม่นะเกือบแล้ว ฮะ ทลาวาได้เหรอวะ เอาไงเอากันวะ ฮึบ จ้ะ จ้ะ เฮ้ยจ้ะ เขาจะเสียพลังไว้บ้างแต่ก็เราจะไม่เสียเจ้าแล้วล่ะนิดเดียว ตีให้ไม่เข้าเลยฮะ เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก โอ้ย ไม่ได้แล้วต้อง ต้องคิดดูสิเจ้าเคยได้สิ่งนี้มานี่นะขับให้ล่ออะไรสักอย่าง ตัวนั้นหรือเปล่า อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ตัวฉันจ้าจ้า จุดห้อยนี่เนี่ย ธนูฉันอยู่ไหนเดี๋ยวธนูข้าไปไหนแล้ว สบายแล้ว ยิงเลยแล้วกันนี่ อืม แม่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 ธนู โอ้ไม่นะแม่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 อย่าทำอย่างนี้ ไม่เป็นไรอย่าห่วงแม่เลย ไม่ไม่ไม่แม่แม่ขึ้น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  ไม่นะไม่ โอ้ นี่ ตรงนี้แป๊บนึงนะ ขึ้นขึ้นไป ขึ้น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  อ่ะ ขอขึ้น เอาละได้เวลาแล้ว ฮึบ ฮึบ แกทำอะไรวะนี่แน่ เฮ้ย หงิดจริงว่ะ ทำอะไรวะ โอ้ชิบหายแล้วมันลิงแล้ว ปังเรียบร้อย มาดิวะใครกลัวเราวะ ไปทางนู้น โทษทีนะแต่ว่าฉัน จะมาไม่ได้ละสิ เฮ้ยอย่าฉันมาได้นะเว้ย มาดิครับจ้ะใครเหมือนลอยไว้กัน จ้ะ มันรอตายซะ มันก็อึดจริงๆนะไอ้พวกนี้ ไอ้เชี่ยนี่มันไม่ อืม เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เหรอเอาถอยถอยถอยก่อน เฮ้ยทำยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ ถ้ามัน เป้าหมายหลักไม่ใช่พวกนี้ แต่คือท่าน คือแต่คือราชาที่อยู่บนนั้น แต่พวกนี้ก็คือแค่องครักษ์ แต่ถึงเวลาไม่ได้แล้ว แล้ว ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนแล้ว ไม่เจอเลยฮะ สงสัยฉันต้องลาวานี่สินะ แต่ฉัน ไป โอ้ เยอะ เยอะ ไอ้เจ้าปีนขึ้นลาวาไปเลย เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยนะ ต้องไปยังสินะ จนน้อยฉันคง พาแกไปไม่ได้แล้ว ต้องพึ่งขึ้นไปเอี้ย ใครอยากได้ชื่อสักวันที่ต้องมาว่ายลาวาเนี่ย ร้อนก็ร้อนเหลือเกิน อึ๊บ ธนูปริศนา ธนูมาจากไหนวะ ข้ามาดีอย่างนี้นะ ต้องรีบขึ้นไปแล้ว จ้ะ บิน โอ้ไม่ไม่ไม่ พลังบินเสียหาย ภาคคุมเสียหาย เฮ้ย นี่นายยิงเลย มันทำอะไรฉัน บิน โอ้ยบินเยอะไปได้ภาคคุมเสียหายอยู่ เออ เออ พวกบริท่านนะ นี่ต้องล่อไปก่อนสักสองสามตัวนะ ชิบหายแล้วมันรู้ได้ไงวะ แล้วมันรู้ ไปปะ ไปปะ เดี๋ยวไปกันไฟ ไปปะ เฮ้ยฉันยิงไม่ได้ถึง หัวหน้าไม้ ลูกก็ยิงบวกกันไปแล้ว จ้ะ จ้ะ ฮึ ตีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลบลบลบ ลบ ข้างล่างกันเลยแล้วกัน ปุ๊บ ไม่โดนสักนัดเลย แค่นั้นใช้ดาบมากกว่า ไม่ไหวแล้วจะต้อง จ้ะ จ้ะ นี่แน่ นี่แน่ แตกไปตัวนึงแล้ว ตายไปตัวนึงแล้ว จ้ะ ฉันตกลาวาขึ้นมาฉันมีพลาดเลยนะเว้ยจ้ะ จ้ะ นิดเดียว จุ๊ ไม่นะ ทำไมฉันเหมือนเล่นเกมอยู่เลยวะ แต่วันนี้ไม่ใช่เล่นเกม ฉันต้อง ไป หาแม่ของฉันให้ได้ก่อน ย่า เฮ้ย มันมีลูกไฟปริศนามายิงมา ต้องให้มันใกล้กว่านี้นะ มันหลบ ฉันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ เฮ้ยจ้า ให้ใกล้กว่านี้นี่นะ เออไม่นะ เจอฉันละเจอละ ทำอะไร เนี่ย เธอ ฮึ ฮึ เฮ้ย แม่ของข้าอยู่ที่ไหน เฮ้ยชิบหายแล้ว ไซคลอปสามตัว อาจจะอยู่ฝั่งนู้น ลงไปแล้ว เฮ้ยจุ๊บปุ๊บอืม ใครจะไม่วางตีโดน แน่นอนเฮ้ยคนนี้มันไม่ทำอะไรเออ เออ เฮ้ย ปราสาทนรกของนี้เป็นอะไร ข้ามาทำอะไรข้า ข้าทำอะไร ไปซะนี่นะ ทำอะไร ฉันต้อง ฉันไม่ได้เอาขุดมาเลย เออ อย่ามาขวางได้ไหมล่ะ ข้างหลัง เป็นไงนี่ ตายซะนี่เออ แพ้ฝาไม่เห็นมึงตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแกมาจากไหนน่ะ เรื่องยากแล้วไง ดีนะแถวนี้มีพวกพิกลินมาเยอะ โอ้โหมีระเบิดแล้ว แกก็อ่อนแอวะ ทั้งนี้ถูกปิด ต้องพัง เสร็จ มันมีปราสาทโดนถูกตัด ไปเพราะอะไรกัน มันไม่อยากให้ข้าข้ามไปหรอก แต่มันจะมีอะไรบางอย่าง เออโอ้ มาแล้ว ฮึ ข้างหน้าเป็นลาวา ไม่ข้าเชื่อยังไงข้าก็ต้องไปช่วยแม่ให้ได้ จ้า สิกับสเกลตันเองเหรอ ตายซะ อ่ะสู้ๆแล้วกันนะไปไปแล้ว ก็อ้อม ไม่อ้อมค้อมไม่ต้องนี่นะ เฮ้ยขนนดักไปหมดแล้ว